เห็นด้วยมั้ย ชาวเน็ตมองช่วงนี้แต้วณฐพรอวบขึ้นดูมีน้ำมีนวลไม่ผอมแห้ง หากจะยังจำกันได้มีช่วงหนึ่งนางเอกสาว แต้วณฐพรคลั่งออกกำลังกายจนรูปร่างที่แต่เดิมก็ผอมอยู่แล้ว ยิ่งผอมลงลงจนโดนมองว่าเป็นโรคคลั่งผอม กระทั่งเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงว่าไม่ได้ป่วยร้ายแรงอาจจะเต้นเยอะไปนิดนึง บวกกับช่วงนั้นดูแลเรื่องการกินด้วย เลยแบบเอาเข้าไม่เท่าเอาออกน้ำหนักหายไปประมาณ 2-3 กิโล จากที่ผอมอยู่แล้วแต่ถ้านับจากตอนที่อ้วนๆด้วยก็น่าจะหลายกิโลกว่านี้ค่ะ ถามว่ารู้สึกว่าตัวเองผอมไปไหม รู้สึกค่ะคงจะต้องกินเยอะขึ้นแหละแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไม่ใช่ว่ากินเยอะแล้วผอมแต่เพราะกินน้อยด้วยเลยยิ่งเป็นเอฟเฟกต์ที่ตามมาว่ายิ่งผอมไปอีก ภาพต่างๆที่แชร์กันอาจจะแสงตกกระทบลงมาพอดีด้วย เลยยิ่งทำให้ดูผอมมากแต่จริงๆ เวลาถ่ายรูปออกมาก็ไม่ได้ดูผอมขนาดนั้น ถามว่าแต้วตั้งใจลดน้ำหนักหรือเปล่า ไม่ได้ตั้งใจค่ะ อาจจะอย่างที่บอกว่าเอาเข้าไม่เท่าเอาออก ออกกำลังกายหนักไปนิดนึง แต่ล่าสุดดูเหมือนสาวแต้วจะขุนตัวเองให้กลับมาอยู่ในช่วงรูปร่าง พอดีพอดีไม่ผอมไปและไม่อ้วนไปได้แล้ว สังเกตจากคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่แห่ชมว่า ดูสวยขึ้นเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล ไม่ดูผอมแห้งจนเกินไปและ ช่วยน่ารักเบาๆหน่อยจ้าน้องกดไลค์ไม่ทันแล้วและอื่นๆ